สวัสดีครับ เอ้า ยายมณีบ่อยู่เนาะ มื้อนี้เอาหมูมาให้ จากผู้ใหญ่ใจดี เอ้า ไปไสแล้วคือบ่เห็นแล้ว ไปทางไหนแล้ว เอาหมูมาให้ อยู่บ่ล่ะ เอาไปไสบัด เอา ไสล่ะ ยายนีอยู่ไสวะ <laughs> เอา
เฮงหกเฮงเหีย
เออ เอาหมูมาให้มื้อนี้นะ
สาธุ
เออ เจ้าฮู้จักบ่หมูผู้ใด หมูผู้ใหญ่ใจดี เออ เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นซื้อหมูซอย
จ้า
หมูมันบ่ได้ขายช่วงนี้นะ หรือจั่งใดก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยซื้อหมูซอยเพิ่นก็เลยว่า
จ้า
ถ้างั้นเอาหมูไปแจกคนอยู่แถวคุ้มน่ะมีไหม ผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้นะ
จ้า
เออ ข้อยก็เลยเอาหมูมาให้เจ้า
จ้า
เออ เอา
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ได้หมูโลหนึ่งพุ้นเด้อน่ะเด้อ แต่แซ่บ สิเฮ็ดจั่งใดกินมื้อแลงนี่ เอา
บ่ทันได้เฮ็ด
ฮะ
บ่ทันได้เฮ็ด
เอา เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ มันสิบ่เน่าซะบ่ เจ้ามีตู้เย็นอยู่บ่
เอาเข้าตู้เย็นไว้
เออ เอาเข้าตู้เย็น
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะมาเทื่อหน้าอีก จ้า จั่งสิเอามาให้
จ้า
FC พ่อต่อ
จ้า
เออ นั่นล่ะ ผู้ทางนา ผู้ทางนาลุงพลผู้ใดนี่
จ้า จ้า
เออ เพิ่นอยู่เมืองนอก เออ นั่นล่ะ เอามาให้
เจ้าอายุมั่นยืนเด้อบักหลาเด้อ
เออ เดี๋ยวสิเอามาให้ใหม่อีกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวสิไปให้อีกอยู่ เพิ่นซื้อหมูซอยไปแจกผู้ละคุ้มนั่นแน่แจกผู้ทุงผู้เฒ่าไปจั่งซั่นล่ะ
จ้า จ้า
เจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้โชคดี
จ้า
เออ เพราะว่าลิสต์รายชื่อออกมาแล้ว เจ้าคือผู้โชคดี
จ้า
จับสลากแล้ว
บ่จกกูเบิ่ง
ฮะ เจ้าคือผู้โชคดี เพราะว่าข้อยคัดสรรเบิดแล้วในคุ้มนี่ ผู้ใดเป็นตาได้แน่ เออ ข้อยคัดสรรมาให้แล้ว ถือว่าเจ้าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดแล้ว เออ คัดกรองมาแล้วหั่นนะ
บ่อยบ่คัดแม่บ่ได้เด้
เป็นหยัง
นำอยู่เด้เฮา
เอา นี่แหละครับ กับชีวิตเป็นอยู่ จ้า เพิ่นก็อยู่ที่ละ นี่ อยู่ครัวเพิ่นกิน
ขอบคุณค่ะ
นี่เด้อ แนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พกปานนี่ล่ะ
เตาแก๊สก็บ่มีดอกนี่เด้ ใส่จังซี่ เจ้านั่งหากันนึ่งข้าวแล้วบัดนี้
เออ
โอ้ นึ่งข้าวเฮ็ดกินแลง สิกิน
บ่มีหยังดอกค่ะ
สิกินตอนไหนอันนี้นะ
เอา จะฟ้าวเฮ็ดเลยแม่ มันค่ำแล้ว มื้ออื่นจังสิกิน
เออ เอามื้ออื่นกิน
ค่ะ
เออ กินแล้ว ถ้าไม่กินแล้วกิน เฮ็ดจังไดกิน ไปเฮือนข่อยก็ไปเว้าสู่ข่อยฟังให้เด้อว่า จ้า ว่าเจ้าเฮ็ดอิหยังกินสิปิ้ง
จ้า
สิลาบ สิก้อยจังไดก็ไปเว้าสู่ข่อยฟังให้เด้อ
จ้า
เออ เอา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเบิดแล้วบ่แน่เทื่อหน้าอาจสิปิ้งป้างมาอีก อาจสิมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้อีก
อย่าโดนหลาย
อ้าว โอเคครับผม สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็ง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  ไป อยู่บ่เนาะมันเนาะ <laughs> เอา มีแนวมาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวรับรถก่อน ดับรถก่อน เดี๋ยวดับรถเรียบร้อยแล้ว อ๋อ มีแนวมาเซอร์ไพรส์
ดีแท้
ฮะ
ขอบคุณมากๆ
เอ้า สิบ่ขอบคุณเจ้าฮู้บ่ ข่อยมาหยัง ข่อยมาขาย
ขายบ่ ขายจักบาท
อันนี้จากผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอยู่ต่างประเทศ โอ้ เพิ่นมาซื้อหมูซอยแล้วก็เลยเอามาให้แจกอันผู้เฒ่าซาวคุ้มนี่ล่ะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ได้บุญหลายๆ เด้อ
เออ เอาเด้อ
แฮงไปยากมายาก
เอา จะเฮ็ดหยังกินมื้อแลงนี่
โอ้ย ไปขอซื้อหมูนำยายยุ่นนั่นดิ
บ่ เออ
50 บาท แล้วแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง คนละ 25 ขนาดหอยยุ่นน่ะ
ใส่
นั่นเด้
โอ้
นั่นเด้
เออ โอ้ เจ้าย่างไปขอซื้อแบ่งกันกับหมูนำเพิ่น ตลาดคลองถม
ไปบ่ได้เนาะ
โอ้ เจ้าไปบ่ได้ เออ นั่นนี่ สำเปียงมือน้อยๆ นี่
เออ
เออ เอา มื้อนี้ก็ได้มาหลายแล้วบัดนี้ อันนี้บ้านยายเบียบ อันนี้เพิ่นก็อยู่จังซี่ละ อันนี้งานเล่าก็ได้ เครื่องซักผงซักผ้าก็แบบนี้ละ นี่ อันนี้คือคัดสรรมาแล้ว คัดเลือกมาแล้ว ในคุ้มนี่ เออ อันนี้ โอ้ย นึ่งข้าว เดี๋ยว นึ่งข้าว เอา เจ้านึ่งกินกับไผแน่นี่
กับบักแหล่
สองคนน่ะ โอ้
บักแหล่ว่า ต้อยสิเอาหมูฝรั่งมันหมดได้หมู
เอา ข่อยสั่งไว้เลยเด้ว่าข่อยแล้วข่อยสิเอาหมูมาให้
เออ หมูฝรั่งหมดเป็น
จะข่อยมาหาแล้วเทื่อนึง เออ เพิ่นว่าเจ้าไปเก็บอันนี้บ่ นี่เด้
เออ
บักลิ้นไม้บ้า แม่เพชรสมรเพิ่นมักเด้อนี่เด้อ เพิ่นอยู่อเมริกานี่
ยายยุ่นเอาให้
บ่
กับหมูนั่นล่ะ
โอ้ แม่หมอน แม่หมอน <laughs> แม่หมอนเห็นมักกันเด้อนี่ บักลิ้นไม้ ลิ้นฟ้านี่ เออ เด้อ
เพราะว่า
เจ้าก็มาปิ้งก้อยใส่กับหมูแล้วนี่
นั่นละ ว่าจังซั่นล่ะ
เออ เพิ่นซื้อหมูซอย เห็นว่ายามนี้มันบ่ได้ขายหมู เพิ่นก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวป้าซื้อช่วย มันเอาไป เดี๋ยวเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่แถวคุ้มน่ะ มีไหม เพิ่นว่าจังซี่ เจ้าก็เลยมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มนั้น <laughs> เออ บางอย่างข่อยไปให้ยายมานี่
เออ
เออ ยายมานี่พุ่นล่ะ
เออ
เออ ในคุ้มข่อย ยังเหลือแม่นุ่มแน่ คุ้มนั่นแน่ เอามาให้กู้คน
เพราะว่าเนี่ย โอ้ย จะเป็นเพิ่นสิได้บุญหลาย
เออ นั่นแหละ
แจกผู้เฒ่ากิน ผู้เฒ่าไปยาก แม่น มายาก
ไปยากมายาก เก็บแข้งเก็บขา
เออ แล้ว
นี่เด้อ เพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้แหละ พอได้รายได้อันละ 2-3 บาท 50 ตังค์บ่จะเฮ็ดอันนี้ เออ
เบิดนี่ 5 บาท
ได้ 5 บาท
เออ
ก็นั่งใส่บักกะดิ่งนี่บ่ ใส่บักกะตุ้มอันนี้ล่ะ
เออ
เออ
พอได้มื้อละ 10 บาท
เออ รายได้มื้อละ 10 บาท
<laughs>
เอา เดี๋ยวมาเทื่อหน้า ถ้าเพิ่นซื้อมาหรือว่า FC ผู้ใดเพิ่นสนับสนุนมาให้ข่อยเอามาให้อีก เดี๋ยวข่อยจังสิมาให้เจ้าอีกเทื่อนึง เออ กินให้มันเบิดซะก่อน
เออ เออ ขอบคุณ
เอา หลายๆ โอเคครับผม เออ นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้อยู่บ้านผมนี่แหละ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุดหนุนหมูร้านผม เพิ่นว่าเอาไปแจกหน่อย เออ คือป้าอยากทำบุญโน่นนี่นั่น เพิ่นก็บอกให้ผมฟัง ก็เลยเอามาให้ บ้านยายเบียกก็บ่ไกลจากบ้านผมนี่ครับ เฮือนเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะ นี่หกแหน่จักหน่อย ก็อยู่จังซี่ล่ะ โอเคครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ข้อยเอาหมูมาให้เจ้ายายเนิด จากผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
โอ้
ขอบคุณ เพิ่นอยู่ต่างประเทศ ขอบคุณ เอามาให้ ข้อยมาหาแจกผู้เฒ่าซาวคุ้ม
จ้า
ก็ได้ คักขนาด <laughs> เจ้าเฮ็ดจังได๋กินหมูอันนี้นะ
สิลาบ
สิลาบ
กะสิปิ้ง ผู้เฒ่า
โอ้ เออ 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 ผู้ใด เบิดคุ้มเขาแล้วเนี่ย ผู้ใด เจ้าได้หยังกินมื้อแลงนี่
ป่นอันนี้ ป่นปลาทู
ป่นปลาทู
ลาบ
ลาบ
จ้า
อ๋อ ผู้ใด ปลาทู มีแต่แนวแซ่บๆ
อันนี้ก็สิปิ้ง สิลาบ
อันนี้ก็สิปิ้งสิลาบเนาะ
จ้า โอเค
โอเค
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ ไปอีกแล้ว <laughs> วันนี้เอาเนื้อหมูไปฝากยายนุ่ม เฮือนเพิ่นอยู่หลังบ้านผมนี่ล่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิม อยู่หลังบ้าน มีแต่ผู้เฒ่าในคุ้มนะ เอ้ย ไอ้แม่นุ่มอยู่บ่ ใช่
แป้งไหมยาย ทาแป้งไหม
บ่ ทางทาใส่ละ เราอยู่ใส่
นี่กำลังมา
ใส่
นี่ไง
ใส่ โอ้ บ่ต้องทาแป้งก็ได้ เอานี่ นี่
ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
ขอบคุณเลย
เออ เอาแจกผู้เฒ่าเบิดคุ้มนี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าบ่ได้มาเทื่อหน้า เดี๋ยวจังสิเอามาให้ เพราะว่ารายชื่อเจ้าอยู่ในลิสต์รายชื่อข้อยแล้ว <laughs> ได้บุคคล ผู้เฒ่าในซาวคุ้มข้อยนี่ ลิสต์รายชื่อมาแล้ว
โอ้ นี่ แจกผู้เฒ่า
แจกผู้เฒ่า
ให้พรแน่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ค้าขายง่ายมือ ให้ร่ำรวยร่ำรวยบักละ
ครับ
ได้อาศัยท่านฐานะก็จะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
อยู่นำกันสองคน อันนี้ อสม. นี่ <laughs> ผู้ดูแลผู้เฒ่า โอเค ครับผม ไป โอเคครับผม นี่ อ่ะ วันนี้ก็บรรยากาศผู้เฒ่าอยู่หลังบ้านผมนี่ครับ เพื่อนเพิ่นอยู่หลังบ้านผมนี่แหละ โอเค ไป ก็เสร็จอีกหนึ่งภารกิจวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันนี้เพิ่นก็มาซื้ออุดหนุนหมูช่วยเนาะ นี่ครับ ก็เลยเอาไปแจกผู้ทงผู้เฒ่าซาวคุ้มนี่แหละครับ โอเค สวัสดีครับ